ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบหกครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่กับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง พิกัดห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม อย่างว่าครับต้นๆยังหวาดเสียวครับยังดูทิศดูทางกันนิดนึงครับได้เวลา ว่ากันด้วยอาวุธครับไม่มีเหลี่ยมตัวไม่มีลูกกระตุกไม่มีหน้าเสือครับพูดง่ายๆครับ
ต่อยลำตัว แผ่แข้งขวาก็ยังไม่โดนครับเจอแข้งขวาของ ทางด้านดาวครับยกแรก ต้องระวังหมัดของริคาโด อาวาเลสด้วยนะครับ
สาดซ้ายไปเรื่อยครับทางด้านของดาวเด่นพยายามหักศอกซ้ายหน้าวางขวาติดกำบังโดนซ้าย วางซ้ายเอาละครับเริ่มวางได้เนื้อๆครับดาวเด่น ศิษย์หนุ่มน้อยแต่ว่าดูเหมือนจะไปซ้อมกับสารวัตรเชษฐ์นะครับ ต้องปรับสไตล์ครับนั่นแหละครับต้องเดินสาดครับ
แข้งซ้ายเบิ้ลเข้าไปครับ ต่อไปขยับแข้งซ้ายโอ้โหเริ่มจะมาทีๆแล้วครับ สูนี่ก็ต้องบอกว่าไล่เลี่ยกันนะครับ ตอนนี้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่าโอ้ยแทงเข่าสวยครับริคาโด
แม่เดินวางแข้งสาดแข้งสาดแข้งเอาโดนท้องครับโดนท้องครับดาวเด่นโดนตัดซ้ายลำตัว โอ้ยที่เลยครับ ริคาโดอันวาเลส จากสเปน
โอ้โห
โอ้ย
เต็มเต็มกำปั้นครับ
แม่แล้วต่อยเป็นด้วยนะครับริคาโด อ่ะลุ้นกันต่อครับ ต้องปรับสไตล์ครับต้องปรับสไตล์ครับ ไม่ลุยไม่ได้ครับชาวต่างชาตินี่แม่ได้ใจครับไม่มีลูกคู ยังไงก็ต้องฟ่อฟ่อไว้ก่อนครับอ้าว แรงมาแรงไปแรงมาแรงไปครับ ก่อนขึ้นเวทีนี่แม่เรียกมาคุยกฎกติกาชัดเจนครับนี่ครับ แข็งแรงครับแข็งแรงโอ้ยเจอฮุกซ้ายวางแข้งขวาครับ
ที่จริงกติกาช่องแปดนี้มีง่ายนิดเดียวครับคุณเชื้อชายครับแค่เดินออกอาวุธแค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรมากเลยครับ
เดินแล้วก็ต้องทำให้เข้าเป้าด้วยครับ ถอยก็ได้ครับแต่ว่าต้องถอยเชียร์กรรมการก็จะดันออกมาแล้วครับ นี่ครับริคาโดได้ต่อยเป็นครับต่อยสีข้างต่อยลำตัวไปเรื่อยครับ พลังเอาง่ายๆครับดูครับแข้งแข้ง
โอ้ยโดนซ้าย
แข้งก็เหมือนยกแปะ <laughs> แข้งของดาวเด่น
โอ้ต้องรีบ
ภาพบนสังเวียนเลือด จุดเปลี่ยนน่าจะเป็นลูกงัดลูกเคาะลำตัวเนี่ยนะครับ เพราะว่าแข้งสวยนะครับทางด้านของดาวเด่นแต่ว่าถอยหลังเตะครับ ดูครับหมัดนี่แหละครับสำคัญครับ ทักษะการใช้กำปั้นชาวต่างชาติเขาจะเน้นนะครับ พอโดนแล้วมันจะมีอาการครับนี่
และเป็นริคาโด อาวาเลสครับโอ้โหออกอาวุธได้หนักแน่นแม่นยำแล้วก็ชัดเจนกว่าครับ เอาชนะดาวเด่นศิษย์หนุ่มน้อยไปได้